เรื่องนี้เป็นเรื่องรักเศร้าๆของพี่สาวคนหนึ่ง เฮ้ย นี่แหละนะความรัก
ชีวิตฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ ที่ต้องหยิบรูปเธอมาดูทุกวัน ต้องคอยหวังให้เธอหันมาเหลียวแล ทั้งที่เราเคยรักกัน แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็เปลี่ยนไป เหมือนฉันไม่มีตัวตน ฉันเจ็บเหลือเกิน มันทรมานมากนะรู้ไหม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าจะทำยังไง ให้เธอหันมาสนใจ โบราณเขาว่าไว้ ถ้าใครฆ่าตัวตาย จะต้องมาทำซ้ำๆทุกวัน ทุกวัน จนกว่าจะหมดอายุขัย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกนานแค่ไหน แต่ฉันจะมาทำอย่างนี้ให้เธอดูทุกวัน ทั้งหมดนี้ก็เพราะเธอนะ รักเธอที่สุดเลย
สนุกไหมล่ะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีตอนใหม่มา แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆ มาฟังนิทานจากน้องศพด้วยนะ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ <laughs>